เขาเจ้าเอิ้นว่าอิหยังก็ล่ะจ้ะเห็ดหมอกเนาะ เห็ดหมอกเขาเจ้าเอิ้นว่าเห็ดหมอกพุ่นน่ะ เห็ดหมอกนี่ อยู่ในกลุ่มเห็ดเพิ่นบอกว่ามันเป็นพิษสะสมเด้อจ้ะเด้อ พิษสะสมอย่าไปเก็บอย่าเก็บไปกิน พุ่นน่ะ โอ้ย พุ่นน่ะเห็ดพุ่นน่ะ <laughs> เพิ่นคืออยากคักแท้พุ่นน่ะเบิ่งเล่าดู เห็ด ถือกแสงนี่ขาวไปเบิดเลยพุ่น พุ่นน่ะ เห็ดทั้งนั้น ดงเห็ดทั้งนั้น พุ่นน่ะ คักขนาด